สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะ มาเด้อกินข้าวนำกัน วันนี้ยายบลกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับป่นนะคะ วันนี้ป่นแล้วก็เป็นผักต้มผักลวกนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นเขียดทอด อันนี้เป็นอาหารตบท้ายนะคะ แล้วก็สุก หลังจากที่มื้อเช้าเขากิน กินหยังก่อน อาหารว่าง อาหารเช้านะคะ ก็จะเป็น อาหารเช้าเขาก็จะเป็นพวก กาแฟเนาะ กาแฟแล้วก็ กล้วย กล้วยน้ำสลัด ฟังฟัง เอากระปุกปลาร้ามาให้ยายปุกหนึ่ง ที่เปิดแล้วนะกินแล้วนะเอามา เมื่อกี้มีสายเข่าทางไลน์ แต่ยายบลไม่ได้รับเพราะว่า มันจะเป็นจังซี่เหรอ เดี๋ยวสู่ฟังเรื่องไลน์นะ หลังจากที่ยายบลให้เบอร์ไปแล้ว แล้วเพื่อนๆ add เข้ามา add เข้ามามันจะเด้งมาที่ไลน์ยายบลแล้วก็ส่งข้อความน่ะได้ ทีนี้ยายบลน่ะตอบได้นะคะเพราะเขาเห็น add เห็น เอาที่ไหน
ในพาข้าว
หลังจากที่ยายบลเห็น ไลน์นี่เห็นข้อความในไลน์แล้วใช่ไหม ยายบลสามารถตอบได้นะคะ สามารถตอบได้แชทกันได้ แต่ยายบลไม่ได้ add เป็นไม่ได้รับ add ยายบลไม่ได้รับ add ทุกคน add เป็นเพื่อนน่ะ มันจะมีปุ่มบวกเพิ่มเพื่อนใช่ไหม ยายบลไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนตรงนั้น มันนี่เวลาพวกเจ้าโทรหายายบลมันก็เลยไม่ติด มันติดแต่ว่ายายบลน่ะบ่ได้รับ มันจะไม่ได้ยิน มันจะเป็นขึ้นข้อความอยู่ที่ ไลน์ข้อความไลน์ ว่ามีสายโทรหา สายนี้เบอร์นี้พยายามโทรหาคุณ มันจะขึ้นแจ้งเตือนอยู่ที่ข้อความไลน์ แต่ว่าตอนมื้อเจ้าโทรยายบลบ่ได้ยินยายบลบ่ฮู้เลยนะ เพราะว่ายายบลไม่ได้รับ add เป็นเพื่อนแต่ทุกคน add มาหายายบลได้ บ่ว่าจะ add มาซื้อของบ่ว่าจะ add ทักแชททักคุยทักอะไรได้หมด ส่งของส่งอะไรให้กันดูได้หมดนะคะแต่บ่สามารถโทรคุยได้เพราะยายบลไม่ได้รับ add ไม่ได้เพิ่มเพื่อน บอกเลยสิบอกให้ว่าการที่จะเพิ่มเพื่อน คือยายบลขายของทุกคน ขายของแล้วมันเยอะมากสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนไปนี่ มันจะเต็ม memory ของไลน์ เขาต้องลบออกเรื่อยทุกคนต้องลบข้อความหรือลบนั่นออกเรื่อย ฉะนั้นแล้วยายบลก็เลยว่า ถ้าอันไหนไม่ใช่ ลูกค้าประจำหรือคนที่สนิทยายบลจะไม่ add เป็นเพื่อน ไว้คุยกันตลอด ถ้ามุเจ้าสามารถโทรคุยกับยายบลได้นั่นคือยายบล รับเป็นเพื่อนแล้วนะคะในไลน์ มีคนโทรเขา มีคนโทรมาอีกไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือน ขึ้นแจ้งเตือนมามีสายโทรเขา พยายามโทรหาคุณ หลายสายแล้วนะ เอาไปก่อนนะค่ะเดี๋ยวเบิ่งของเขาก่อน จะกินไปน้ำจะบอกไปน้ำในคลิปนี้ สำหรับคนที่แอดเข้ามา วันนี้ ยายบนส่งให้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะหลายแล้วแต่ว่า เขาแคปมาให้เบิ่งเป็นบางส่วนหน่อยๆว่าเนี่ย เพื่อนๆที่สนใจอ่ะ ทักเข้ามา ทางไลน์ยายบน แคป ชื่อเพจ ที่เราสามารถไป สมัครเข้ากลุ่มโดยที่ไม่เสียตังค์โดยที่ไม่ต้องสืบสอบประวัติอะไรเรามากมาย เพราะทางเพจ ผู้ดูแลเพจผู้ดูแลกลุ่มเขา อนุมัติเราแล้วเราก็สามารถโพสต์รูปโพสต์อะไรเราได้ ฝรั่งเห็นเฮาเฮาเห็นฝรั่ง ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มเพจจะไม่เห็นเลยนะเขาก็ไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นเขา แล้วบาดนี้ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า คนที่บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่ได้ว่ากัน ไม่ถือว่าโง่ บ่รู้ก็คือบ่รู้เพราะว่าบ่ได้เรียนรู้เพราะว่าบ่ได้สนใจ จะเข้าไปศึกษา บางคนบ่รู้ว่าเพจคือหยัง อะไรคือเพจ เราจะเข้าไปตรงไหน เขาต้องไปพิมพ์ใน Play Store บอค้นหาใน Play Store บอ เขาจะต้องเข้าไปใน Google บอหรือในเฟซหรือในไลน์คือสอบถามยายบลมาเยอะมาก อันนี้สำหรับคนที่บ่ฮู้แหม ก็ไม่ได้ว่าโง่นะแต่บางครั้งอ่ะ บางครั้งคุณก็คือบ่รู้อีหยังเลยอีหลีแล้วบัดนี้ ยายบลเป็นห่วงว่าคุณจะทันเกมฝรั่งไหม คุณจะทันเกมฝรั่งไหม ขนาดไลน์ขนาดเพจคุณยังไม่รู้เลยว่าเพจน่ะเขาไปแบบไหนต้องไปค้นหาตรงไหน เราต้องเข้าไปตรงไลน์ไหมเราต้องเข้าไปค้นที่ Facebook ไหมหรือจะเข้าไปตรง Google หรือเปล่า โอ้พี่น้อง ยายบลก็บอกว่าให้เข้าไปที่เพจ เพจเนี่ยมันจะไม่เป็นรูปบ้าน หรือมันจะรูปเป็น วงกลมแล้วมีเป็น รูปอวตารหลายๆคนอยู่หันแล้วก็ จะเป็นธงสีส้มน่ะเขาเรียกเพจเป็นธงสีส้มน่ะเป็นเพจนะทุกคนเด้อ มันไม่ได้เกี่ยวกับ Facebook มันไม่ได้เกี่ยวกับ ไลน์ไม่ได้เกี่ยวกับ เว็บเดทต่างหากเพจต่างหาก ล้มเป้าตาเลยเสียบตาพี่น้องยังมันอยู่กับโทรศัพท์หลาย นั่นแหละเขากับได้เป็นห่วงว่า เราที่ฉันเกมฝรั่งบ่เนาะ ขนาดเจ้าบ่หูจักฮอดเพจฮอด อันนี้เจ้าสิเข้าไปจังไดบัดนี้ผมก็บอกให้เข้าไปที่เพจนะ เข้าไปที่เพจปุ๊บแล้วก็มันจะมีวง แว่นกลมๆ ค้นหาใช่ไหมเข้าไปตรงนั้นแล้วเราก็ไปพิมพ์ชื่อเพจที่ยายบนให้ไปอ่ะ9 เพจ 10 เพจอ่ะ ชื่อนะ9 เพจ 10 เพจอ่ะ ยายบนแนะนำว่าให้เข้าไปทุกเพจเลยไปสมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มทุกเพจ เพื่อที่เราจะได้แชทเยอะๆ เขาไปเจอในเพจหนึ่งเขาก็ไปเจอในเพจหนึ่งสินะเจอคู่นะ ยายบอกเลยอยากให้เขาไป สมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มเพจเขาเยอะๆจะได้โพสต์ทีเดียวเยอะๆ แต่มันเป็นปัญหาตรงที่คุณไม่รู้จักเพจ พี่น้อง เจ้าบ่รู้จักเพจ เจ้าบ่รู้จักเพจเลยเฮ็ดจังไหนเจ้าสิคุยกันฮู้เรื่องบัดนี้เอา การที่เพจนี้เขาไม่ได้ไปคุยกันในเพจนะ แค่ไปทักทายทำความรู้จักกันแล้วก็ ขอช่องทางในการติดต่อข้างนอก ฝรั่งเขาสิเล่น WhatsApp กับ Facebook Messenger นี่ล่ะ เพราะเมื่อเจ้าถูกชะตากันแล้ว ติดทักทายซื้อให้กันแล้ว เจ้าขอช่องทางการติดต่อกันออกมาคุยกันข้างนอก ข้างนอกก็หมายถึง Facebook หรือ WhatsApp เจ้ามีบ่ WhatsApp บ่มีเจ้าก็ไปสมัครโหลดมา โหลด WhatsApp มา แล้วก็ใส่ หมายเลขมันไอ้หมายเลขกัน ไอ้โทรศัพท์เจ้าลงไป Gmail เจ้าลงไปใส่โปรไฟล์เจ้าลงไป เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้าก็สามารถวิดีโอคอลได้คือยังไลน์คือยัง Messenger นี่ล่ะ แต่ก็จะได้ ทำความรู้จักกันบัดนี้แต่ว่าขั้นแรกเนี่ย ผู้บ่รู้จักเพจนี่ติพี่น้องเอ้ย สัญลักษณ์เพจน่ะเป็นธงสีส้มเด้อ Facebook Fanpage Facebook ธรรมดา เพจกับ Facebook นี่ แพลตฟอร์มเดียวกัน เจ้าของแพลตฟอร์มคนเดียวกันก็คือพ่อใหญ่มาร์คสากกระเบือนั่นแหละ ขั้นตอนแรกเนี่ยยายบุญอยากแนะนำให้เข้าเพจได้ก่อน เข้าเพจหาคู่เนี่ย ซื้อเพจที่ยายบุญแคปให้ยาวๆหลายๆเพจเนี่ย เข้าไปเป็นสมาชิก แล้วก็ไปโพสไปโน่นไปนี่ไปนั่นทักแชทหากัน ต่อมา เดี๋ยวก็อยาก สอนเรื่อง ใส่สติใส่ สมาธิใส่วิจารณญาณในการแชทในการ คัดกรอง ฝรั่งที่มันเข้ามาคุยนำเฮามันแม่นสแกมเมอร์บ่ มีตัวตนบ่ มันเป็น scam หรือเป็น scam หรือมัน เป็นแนวใด แล้ววิธีการแชทของสแกมเมอร์มันแชทแบบใดวิธี แชทของสแกมเมอร์มันเป็นยังไงสแกมเมอร์กับสแกมเมอร์ romance scammer กับสแกมเมอร์มันคนละอย่างเด้ อย่าไปตีรวมนะ จุดประสงค์ของมัน ที่ต้องการเข้ามาใน เพจในเว็บเดท ในโซเชียลมีเดียต่างๆ จุดประสงค์มันต่างกันคำว่าสแกมเมอร์กับ scam อะสแกมเมอร์กับสแกมเมอร์ จุดประสงค์มันต่างกัน ยายบลก็อยากให้ฮู้ว่าการแชทของสแกมเมอร์เป็นยังไงการแชทของ scam เป็นยังไงเราคนที่อยากจะได้คู่ชีวิตมันแชทมาในลักษณะไหนยังสินะ อยากให้ฮู้วิธีการ จะเรียนรู้ ในการคัดกรองแหมทุกพี่น้องจะไม่ได้เสียเปรียบแล้วก็เขาพยายามเข้าไปฟัง พวกโค้ชพวกอาจารย์ที่เขาสอนเตือนภัยพวกสายสาวสายฝอ ให้เยอะๆ เขาสิได้เอาความรู้ตรงนั้นน่ะ มาเป็นเกราะป้องกันว่าเราจะโดนหลอกอ่ะมันจะได้ ดูท่านเขา แล้วบนสิเล่าสิเว้าเรื่อง ประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเองแล้วก็กับเพื่อนคนใกล้ชิดให้ฟังยายบนเคยบอกมาหลายเทื่อแล้วล่ะแต่ว่า คนที่เขามาติดตามไม่อาจจะยังไม่รู้ ยายบนก็เจอมากับตัวเหมือนกันในการที่สแกมเมอร์ พวกมิจฉาชีพมันเข้ามา จะหลอกเขาอ่ะ แต่ยายบนมีประสบการณ์ รู้ก่อนไง ก็เลยไม่ได้เสียเปรียบ แล้วเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานนำกันอ่ะ อันนั้นน่ะเสียเปรียบเสียเงินไปหลายแสนแล้วก็เสียชีวิตในการเสียใจช็อกในครั้งนี้ด้วยยายบนสิเว้าสู่ฟังเด้ออันนี้ไม่ได้เอา เพื่อนมาขายกินไม่ได้เผาเพื่อนไม่ได้แบบว่า ยายบนจะเอ่ยแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วเราก็ไม่ได้เอาภาพน้องเขา มาวิพากษ์วิจารณ์นะอันนี้จะพูดให้ฟังแบบ คือมันเป็นคนใกล้ตัวจริงๆประสบการณ์ที่เจอมาแบบจริงๆจังสี่นะทุกคน ให้ได้รู้ ว่าที่ยายบนบอกอ่ะ ยายบนบ่ได้มโนบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาพูดไม่ได้ ไปได้ยินจากคนนั้นคนนี้มาแล้วมาพูด ได้ยินมากับแมน ได้ยินมากับมี ก็มีส่วน จะเจอกับตัวเองก็ เต็มๆ อะไรยายบนจะบอกสู่ฟังเนาะ ใจเบื้องต้นอ่ะ คนที่แอดยายบนมาขอ ซื้อเพจอ่ะ ไม่ได้ว่าเพจเดียวเด้ไม่ได้เป็นเพจเดียวเด้ยายบนให้ไปเนี่ย9เพจเลยนะ9เพจเลย ยายบนเล่นเป็น10-20เพจ แต่คนที่ใช่อ่ะ มันจะอยู่ในเพจหนึ่งเพจใด เพจใดเพจหนึ่งนั่นแหละ เขาถึงซุ่มเสี่ยงไง ว่า เรารู้จักหลายๆเพจมันก็เป็นผลดี ที่เราจะได้แบบคัดกรองคนหลายๆ นั่นแหละทุกคน ขั้นแรกเจ้าต้องทำความรู้จักกับเพจให้ได้ซะก่อน เข้าไปให้ได้ซะก่อน เขาบอกว่าเป็นยังสี่ยังสี่เด้อยังบ่เข้าใจบางคน ก็ยังมาถามเขาว่าต้องเข้าไปใน Google บ่ต้องเข้าไปใน เพจศัตรูบ่ผันยังว่าอีกโอ้ยก็ยังว่าเพจเข้าไปในเพจ เจ้าก็ยังบ่เข้าใจอยู่ เสียเงินบ่ ทุกคนว่าบ่เสีย มันบ่แม่นเพจที่เขาตั้งขึ้นมาแบบ มาดามสายฝอนตั้งเพจขึ้นมาเพื่อจะหาลูกเพจเข้าไป เป็นสมาชิกแบบพรีเมียม VIP เจ้าของมาในเพจคอย จังเยบนนี่ก็ตั้งเพจได้เยบนก็มีเพจเด้ เยบนก็มีเพจนะ ยายบลคนโคราชอีสานชาแนลน่ะเป็นเพจของยายบนแต่ยายบนไม่ได้ไปโพสต์อะไรมากมายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว จะเข้า2 ปีแล้วยายบนไม่ได้ไปเล่น มีคนติดตามอยู่1,500 1,600นี่แหละอยู่ในเพจนะ ยายบนก็ตีลงเรื่องเล่า คลิปเดียวนู่นนี่นั่นตั้งแต่สมัย ไหนบุ จะอยู่ภูเก็ตโอ้จะอยู่ สวีเดนพุ่น เขาสร้างได้เพจน่ะ สร้างจากเพจก็ได้ว่าจะมีเมลว่าจะมีบัญชี ลงทะเบียนนั่นโทรศัพท์ พวกมาดามสายฝอน ที่เขามีประสบการณ์ที่เขามีความรู้ สร้างเพจขึ้นมา แล้วก็ยิงแอดไปหาเพื่อน คนนั้นคนนี้นี่เดี๋ยวเพจคอยผู้ใดอยากเข้ากลุ่มแอดมา รับเข้ากลุ่มแล้ว ผู้ใดอยากได้ผัว ผู้ใดอยากได้แฟนฝรั่ง ทักมา เข้ากลุ่ม VIP เดี๋ยวสิหาผู้ชายมาให้คุยเดี๋ยวสิ หาผัวฝรั่งให้ หลายบัดนี้เล็กก็เป็นการว่า เพจสายฝอเพจ มาดามเมียฝรั่งเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แล้วก็ มีการหลอกลวง ให้เสียเงิน อาจารย์จิมกับ อาจารย์อย่างว่าเราเอาเพจที่ว่า หลอกลวงกัน ผู้หญิงที่จะเดินสายฝออยากได้ผัวเสียเงินเยอะแยะมากมายแล้วเอามาเว้าอยู่ อาจารย์จิมนั่น หลายหลายหลายพูดถึงว่านะพวกที่ อยากได้ผัวเราเข้าไปในเพจกลุ่ม เมียฝรั่งสายฝอมาดามสายฝอจัดหาคู่ให้ทางเพจอ่ะ ไม่มี เข้าไปฟังมึงแล้วไปแคปเอารูปผู้นั้นผู้นี้มาว่าเป็นหมอว่าเป็นอันนั้นอันนี้ต้องการคน ต้องการ เมียต้องการหาเมียผู้ใดอยากได้ส่งรูปมา แล้วก็เข้ากลุ่ม ขอเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มไปคุณอยากได้คุณก็เสียเงินแบบนี้เอาอยากได้ ช่องทางการติดต่อฝอเสียเงินเสียแล้วไม่ได้อะไรเลย คุณเข้ากลุ่มของเรา เราจะเอาคุณเข้ากลุ่ม VIP เราจะเอา ช่องทางการติดต่อฝอผู้ใดเขาติดต่ออยากได้เมียมาจะเอาให้คุณนู่นนี่นั่นคือคนเฮาเนาะก็อยากคุยก็คือว่ายอมเสียเงินไปเสีย 1,000 2,000 10,000 20,000เนี่ย มิฉะนั้นแล้ว อย่าไปเสียเงินเข้าเพจฟรีหาเอาเองแชทเอาเองโลด สุดแท้แต่วาสนานั่นล่ะ เดี๋ยวคลิปรุ่นยายบนจะมาเว้าเรื่อง โดนสแกมเมอร์ เขามาคุยน้ำแล้วกับเพื่อนยายบนโดน อันนี้ตายเลยยายบนสาบานต่อหน้า ฟ้าต่อหน้าไฟได้เลยว่า เพื่อนที่โดนนี่ช็อกตายเพราะเรื่องนี้จริงๆ เป็นประสบการณ์จริง ที่เจอมากับตัวเอง คลิปนี้ก็ยาวแล้วเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขั้นแรกคือยายบล ให้ช่องทางการแอดยายบลพอแอดมาเสร็จยายบลเห็นข้อความของคุณ คุณต้องการอยากได้ชื่อเพจยายบลแคปส่งให้แล้วขั้นตอนต่อไปคุณจะต้องเข้าไปในเพจแล้วก็ ไปพิมพ์ค้นหาชื่อเพจที่คุณต้องการจะเข้าแต่ยายบลแนะนำว่าให้เข้าทุกเพจเลย ที่ยายบลส่งให้นะเป็นแถบนะ เข้าไปทุกเพจ เข้าไปทุกเพจก็คือไปสมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มทุกเพจ แล้วถ้าเจ้าของเพจหรือผู้ดูแลกลุ่ม ผู้ดูแลเพจ หรือแอดมินเขาอนุมัติแล้วให้คุณเข้ากลุ่มได้ คุณก็โพสต์ คุณก็โพสต์ ต่อไปคุณก็ขอช่องทาง ถ้ามีฝรั่งมาสนใจคุณ คุณก็คุยในนั้น พอหอมปากหอมคอพอประมาณแล้วคุณก็ ชวนกัน ขอช่องทางการติดต่อข้างนอกก็คือคุณให้เขามาแอดคุณทาง Messenger หรือให้เขาไปแอดคุณทาง WhatsApp ก็ให้อะไรกันไปก็ว่ากันไปนะคะ WhatsApp มันต้องใช้เบอร์เด้อทุกคนมันต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ มันต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ แต่มันก็ไม่ได้เสี่ยงว่าให้เบอร์โทรศัพท์เขาไปเขาจะเอาไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่น มันบ่มีมันไม่เป็นไรหรอก การใช้ WhatsApp มันต้องใช้เบอร์นะคะ ถ้าเป็น WhatsApp คนต่างประเทศมันก็มีบวกของเราจะให้เขาเขาก็บวกของเราเหมือนกัน ของเราบวก6แต่ละประเทศรหัสเบอร์โทรของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน มันต้องมีบวกคือมันเพิ่มไงทุกคนนั่นแหละประมาณนั้น ช่องทางการติดต่อของฝรั่งมันจะมีเว็บ WhatsApp หนึ่งหลัก แต่ก่อนสกายมีแต่เดี๋ยวนี้เห็นน้องเขาบอกว่ายกเลิกยายบลก็ไม่ได้เข้าไปใช้เป็นปี2 ปีแล้วเนาะเขาบอกว่ายกเลิกไปแล้วไม่เป็นไร เราก็ ใช้ช่องทางอื่นก็คือเดี๋ยวนี้ก็หันมาใช้ WhatsApp ซะส่วนมากแล้วก็เป็น Messenger นั่นแหละสองช่องทางนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาหลายอย่างนะมันปวดหัว ถ้าผู้ใดเป็นอย่างไรก็ ทักมาบอกหน่อยเด้อยายบลให้ไปหลายๆจังซี่ล่ะ ผู้ใดก็สิไปคุ้มเฮ็ดผู้ใดสิมีเวลามาเบิ่งคลิปยายบลบ่อย่าลืมกันเด้อคันได้ดีแล้วก็อย่าลืมกันเด้อ อ๋อ บ๊ายบายทุกคน